มาจอดสองคันวันนี้น่าจะเกือบ10 คันแล้วนะฮะ FC ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมานะครับ ถ้าเป็น FC ลุงป้านะครับ เขาก็จะมา จอดแล้วก็มาซักถาม มาถามมา คุยนะครับว่าอะไร อยู่ตรงไหนยังไงนะครับก็จะมาถามแต่นี่เข้ามาจอดแล้วก็ จอดดูแล้วก็ไปนะครับโอ้โห เป็นอะไรที่ช่วงนี้นะครับมาถี่มากนะ มาถี่มากนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ เกิดอะไรขึ้นนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงกันอีกหรือเปล่านะ บางคนเข้ามาเขาไม่พูดเลยนะ
ไม่ถามไม่อะไร
ไม่ถามไม่อะไรก็มาสู่แล้วก็เดินไปหลังด้วยนะ
เออ
แล้วก็มาดูถามก็ได้ใช่ไหมถ้าเราตอบได้เราตอ้บให้ถูกไหมล่ะ
ถามก็ได
แต่ไม่ตอบไม่ถาม
แล้วก็เดินดุมๆไป
เราก็เลยงงว่าเอ้าตอนแรกรู้คิดว่ารู้จักกัน
อ่า
เอ้าไม่รู้จักนี่ถามปซก็ไม่รู้จักเอ้าแล้วเขาเป็นใคร
ไม่ได้รู้จัก ไม่รู้จักเขาเดินเข้าไปในข้างในนู่นน่ะ
แล้วถามว่า เอ้าถ้าเขาสงสัยยังไงถามเราเราก็จะตอบให้ใช่ไหมแต่นี่ไม่มีคำตอบใดๆไม่มีคำถามเราก็ไม่รู้จะตอบไงแล้วก็คอยให้เขาถามอยู่
อืมเราก็พยายามเสนอหน้าให้เขาถาม
ใช่ให้เขาถามแต่เขาไม่ถามไง มันก็เป็นหน้าผิดสังเกตเหมือนกัน
ใช่เป็น
ใช่ไหมเป็นเรื่องไม่เป็นแบบลักษณะอาจจะเป็นหน้า มันคืออะไรช่วงนี้จะมาบ่อย
คือมาแล้วแบบว่ามาจอดรถ
มาจอดดู
จอดรถแล้วก็มาถามว่าแถวนี้มีร้านอาหารไหม
เหรอ
ก็ป้ายก็ติด
โอ้ตรงนี้ใช่ไหมโอ้หิวหิว <laughs> หิวอ๋อ
อยู่นะ <laughs> ป้ายก็ติดอยู่ ทีนี้ พอถามว่าเนี่ยร้านอาหารเขาเดินเข้าไปข้างในเดินเข้าไปเพื่ออะไร
เออ เออ ใช่ดิก็ไปถามอะไร
<laughs> แล้วเดินไปสำรวจอ่ะ
ถามเราก็ได้ถูกไหมล่ะเราก็จะตอบให้ว่า
เออ เราก็เจ้าของบ้านเนาะอืม
เราก็จะตอบให้ว่าเอ้ย หมุดอยู่ตรงไหน <laughs> อยากจะมาถามนะ
อื ม
จะได้ตอบเข้าไป
สงสัยเขามาหาเห็ด
โอ้นะ
เออเขามาหาเห็ด
พอมาหาเห็ดแล้วโอ้มันไม่ใช่หน้าฝนเนาะแต่ก็ เห็ดก็จะไม่ขึ้นละว่างั้นเถอะ
แต่ ได้ยินเขารับโทรศัพท์อยู่นะ
เหรอ
ได้ยินเขารับโทรศัพท์
ผมกลัวเขาจะเป็น spy
เออ
เป็นกลัวเขาจะมาหาข่าว
ก็ประมาณนั้น
มาหาข่าวคือถ้าเป็น FC ลุงเนี่ยมันจะดูง่ายเขาจะมาถามหาลุงเลยก่อนขั้นแรกเลยมาบอกเอ้ยลุงอยู่ไหน
อืม ไม่ถ้าเป็น FC ลุงเขาจะมาทักเราเลยว่าช่างตั้มพอลลี่พี่แดงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรู้
มาทัก ใช่ใช่เขาจะรู้จักกันอยู่แล้วถูกไหมแต่นี่ฮะแต่นี่ไม่ถามเลย
อืม ไม่รู้จักใครแล้วไม่คุยกับใครแล้ว
ไม่คุยกับใคร
อยู่ดีๆเดินเข้าไป
ตอนแรกคิดว่ารู้จักนะ
ในป่าในดงเห็ดในดงเห็ดเรา
เออ เราก็ถามเอ๊ะพอลลี่รู้จักหรือว่าเขามาทำงานให้พอลลี่หรือเปล่าหรือจะมาสร้างโครงการอะไรใหญ่ๆหรือเปล่าก็ยังคิดดูเอ้ยแต่ไป
ไม่ไม่
ดูเอ๊ะไม่เห็นแกพูดอะไรสักคำ
ไม่พูดไม่ทักเราไม่ถามอะไรเราถ้าปกติถ้าคนไม่รู้จักเขาก็ต้องถามเนาะ
เออไม่พูดไม่ทักไม่อะไร เออ ถามถูกต้องถามว่าเอ้ย
เออเขาต้องถาม
นี่บ้านลุงอยู่ตรงไหนใช่ไหมอยู่อันนี้นู่นนี่นะเออ
เออ อันนี้เขาเรียกบ้านอะไรอันนี้เออยังไงเพราะว่าถ้าจะว่ามาทานข้าว
อืม
ร้านปะซอก็อยู่ติดถนนแล้วก็ไม่น่าที่จะเดินเข้าไปข้างในแล้วอืม
อ่ะใช่ ใช่ แต่นี่เราก็เลยงงเลยว่าเอ้า แล้วเราเป็นรถไอ้ที่กทมด้วย
ใช่เป็นรถกรุงเทพ
รถเอามาจากกรุงเทพด้วยก็เลยสงสัยว่าเขามาสืบอะไรหรือเปล่า
ก็ได้ยินว่าถึงแล้วถึงแล้วคุยโทรศัพท์
เออ อ๋อ
เออ
อ๋อคงจะรู้แหละว่าถึงแล้วอะนะ
เออบอกว่าถึงแล้วถึงแล้วแต่ว่า
อ๋อ ถึงเป้าหมายแล้ว
เราก็เดินเดินหนีออกจาก
อ๋อ เออ
ร้านปะซอเออ
อ๋อเหรอ อ๋อถึงเป้าหมายแล้วเนาะ
ประมาณนั้นแหละบอกเขียนคุยโทรศัพท์บอกถึงแล้วถึงแล้วแล้วก็เดินออกมาแล้วก็เดินไป
อืม อ๋อถึงแล้ว เออ
ทางข้างหลัง
อ๋อคือถ้า
เราก็เอาอะไรแบบมาจากไหนวะเราก็งง
เหรอ ถ้าถามเราเราก็จะตอบเราก็จะถามเขาว่าเออคุณมาจากหน่วยงานไหน
เออ อืม
เออจะได้ตอบให้ถูกใช่ไหม
มาแบบแปลก
เออ
แล้วก็มีรถแปลกๆเยอะเยอะอืม
มา เยอะแล้วมาเนี่ยบางทีเขาไม่ลงใช่ไหม
อืมชะลอ
ชะลอ
ชะลอแล้วก็จอดแป๊บหนึ่งแล้วก็
เปิดกระจกไหม
ไม่นะ
ไม่เปิดเหรอ
อืม
อ๋อ
มาบาง
แต่ก็ดูผ่านกระจกมา
ส่วนใหญ่ก็เป็นทะเบียนที่มาจากต่างจังหวัดหรือจากต่างที่อะนะ
โอ้ อืม คือมันอะไรที่เป็นน่าสงสัยเหมือนกันนะเนี่ยน่าสงสัยว่ามันคืออะไรเข้ามาหาข่าวหรือเปล่าหรือจะมาเอาข่าวไปให้คนอื่นหรือเปล่า
อืม น่าไม่เรารู้สึกว่า
มาหาข่าว
ถ้าเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรจรมาหรือว่าผ่านมา
อันนั้นพอจะเข้าใจ
มันเออมันก็
เออ
ต้องถามว่าที่นี่ที่ไหนแล้วอะไรยังไงแบบนี้เนาะ
อ๋อ เออ
อืม
มากระทั่ง
ต้องมีคุยบ้างอ่ะ
เออ
อืม
บางคนนี่โอ้โหเดินมาเลยนะ หอบของพลุงพลังโอ้โหไอเราก็คิดว่า เขาปลอมตัวมาแต่ปลอมเหมือนมาก
เออ
ผมไม่ได้สระเลยเป็นหลายปีแหละ แล้วมาขอข้าวอยู่มาขอข้าวป้าซอเฉยเลยเออ
อ๋อมาขอข้าวแล้วสอ
ใช่มาขอข้าวป้าซอเฉยเลย
อือฮะ
โอ้โหแต่เขาปลอมได้เหมือนมาก
อืม
เอาเขาเดินเขาบอกว่าเขาจะไปบ้านจะไปประเทศลาวเขาว่างั้นเอ๊ะประเทศลาวมันก็ไม่ได้มาทางนี้นี่ เออแล้วเดินไปสักพักก็เดินกลับ
แต่คนเมื่อกี้อะเป็นผู้ชายเนาะ
เป็นผู้ชาย
ผู้ชาย วัยก็ประมาณ50เนาะ
ถูก
เป็นประมาณ 50
คือรู้สึกว่าเขาจะมาดด้วยแหละมาด
มาด
หน่อย
แล้วก็ใส่เสื้อเหมือนทหารเหมือนอะไรสักอย่างเหมือนให้เราดูเกรงขามเออ
มาดหน่อย คือเสื้อลายพรางลายพราง เสื้อลายพราง
แต่ว่าดูแล้วคงไม่ได้รับราชชการ
เออ ไม่รู้แหละแต่เขาก็ทำมาอย่างนั้นแหละเพราะว่าบางคนเขาปลอมตัวมาได้นะ อาจจะมาสืบ
สืบอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิถ้าเขาบอกเราเราก็จะบอกให้บอกอยากรู้เรื่องอะไรก็บอกนะจะได้ตอบให้
ไม่
ฮะ
ไม่ชะลอมาอีกแล้ว
เออ โอ้เยอะมากนะวันนี้เดี๋ยวนี้เยอะมากเออ
เดี๋ยวอยู่
เยอะเยอะ
จอดแล้วไหมจอดไหม
เออ เยอะ
ว่าอีกวันสองวันคงมี
มีเหตุการณ์อะไรมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนี่ก็มาอีกแล้วนะครับ
กระแส แล้วมี มาแบบเนี้ย มันชินแล้วอ่ะ
เออ อันนี้ก็รถจากกทมด้วยนะ
รถกรุงเทพมาอีกแล้วจอดอีกแล้วเนี่ย
เออ แต่ถ้าเป็น FC เนี่ยนะจะได้รู้นะ FC จะได้รู้ว่าเออ
คือ
หรือว่า
วันนี้มันเป็นอะไร
อืม หรือว่าเอาง่ายๆหรือว่าเขาอยากจะซักถามว่าเออเราไปขอยังไงทำอะไรยังไงเดินเรื่องยังไงหรือเปล่า
อ้าว
เออเราจะได้ตอบได้
ถ้ากัน ขอ
เออ
มันเขากลับแล้วนะกลับแล้วนะ
เออ มาถามสิใช่ไหมล่ะเออมาถามจะได้ตอบ
ถ้าขออย่างนั้นอ่ะ
เออ
มันเป็นคนต่างจังหวัดนะพี่
เหรอ ก็คือเขา
เห็นรถแต่ละ
ก็สงสัยเออมันเขามาจากกทมเนาะเออมาอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขามาเพราะอะไรยังไง
คันเนี่ย เอาจอดถามหน่อยจอดถามหน่อย
เออ มาถามได้นะเออเราเลยจะได้ตอบ
เราก็รอพร้อมที่จะตอบนะ
ใช่ใช่ มาเออ ก็ ให้เห็นนะเออว่าเราก็พร้อมที่จะตอบเนาะเออจะได้รู้ว่า เขามาในจุดประสงค์อะไรนะเออ มาในจุดประสงค์อะไร จะได้เห็นนะครับ อืม <coughs> เออเขาอาจจะมาแวะกินข้าวก็ได้มั้ง
ข้าวบอกพี่เด
เออ
จอดแล้วจอดแล้ว
เออเขาอาจจะมาแวะกินข้าวโอ้ป้าซอจะขายดีมากนะวันนี้ผิดปกตินะ
นี่
<laughs> เออ
ปกติแล้วพี่เด
ผิดปกตินะป้าซอจะขายดีมากนะเออใช่ เพราะว่าป้าซอจะมีคนต่างถิ่นมากินถึงที่นี่คิดดูสิ ที่เขามาหาร้านป้าซอนะ
ครับผม
เออเพื่อจะมากินนะ
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
เออ
ไปทางไหนมาทางไหนจ้า โอ้บ้านห้วยหีบ
อ๋อ
บ้านห้วยหีบ
บ้านห้วยหีบพวก
บ้านห้วยหีบโคกศรี
อ๋อ
ย้อนรอยมาควันหลงนี่แหละ
อ๋อ
อ๋อย้อนรอย <laughs> ควันหลง
อ๋อย้อนรอย
จ้ายูทูบเบอร์
เออ อ๋อมาถามได้ถามได้
ไม่มี
เออถามได้
คนมาหลายนะคนมา
เออ
แบบนี้แหละแต่ว่ามีได้เพื่อจอดถามก็เลยพากันเอฟคลิป
อ๋อ
อ๋อนี่อยู่ใกล้ๆเดี๋ยวเนาะ
มีเพื่อนมาอีกคันหนึ่ง
อ๋อเหรอ
อ๋อจ้า
จากโคราช
มาแบบนี้เนี่ยแม่
คือ
มาเยี่ยมมายามกัน
แต่ละคนละมาเลยขี่สโลว์แล้วก็ไป
อ๋อ คืออยากจะรู้ว่าที่นี่มันเกิดเรื่องอะไรเกิดขึ้นเป็นยังไงอะไรยังไงใช่
อืม
มาดูแบบ
ไหม เออ
ชาวบ้านด้วย
อ๋ออดีต
มาดูคนที่ยังอยู่
อ๋ออดีตเนาะเอออดีต
ค่ะยังอยู่ค่ะยังอยู่
มาดูให้เป็นความสุข
อ่าละ
เป็นความสุขอย่าง
อ๋อตำนานนะเนี่ย
ของไทย
มาดูตำนาน
ใช่
โอ้ตำนาน
ค่ะ
มาดูตำนาน
ดูเนี่ยมันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะแต่มันมี
ครับ ครับ
เออแต่มันมี
ไม่ได้ตามหาความจริงแต่
อ๋อ
มาดูวิถีชีวิต
อ๋อ
ค่ะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้น
วิถีชาวบ้านเออสงบสงบที่นี่สงบ
ค่ะ
อ๋อ
แต่ในโซเชียลมันไม่
เงียบกริบแล้ว
อะไร
สงบ
ทีนี้
ก็ได้อะไรก็ได้มาดู
<laughs> เออ เออ
คลิปแล้วตอนนี้
เออ
มาดูถ่ายได้ไหมตรงหน้าบ้านแก
ได้ค่ะได้
ได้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 
เขาเขียนไว้เฉยๆเนาะ
เออได้เออเขาเขียนไว้เฉยได้ได้
อ๋อ เขียนไว้เฉยๆ
ถ่ายคู่ได้เลย
มี
เออ
มีโปสเตอร์ลุงกับป้าอยู่
ใช่ถ่ายได้ถ่ายได้ เออ
ไปไหม
โอ้โหนี่นะอันนี้ถูกต้องมาแบบนี้ถูกต้องนะเออ
เออมาแบบนี้ถูก
มาแบบนี้
เออมาแถวนี้ไม่มีปัญหานะเออ
ชะลอชะลอแต่ไม่ถาม
เออมาทะลอนี้เราทำให้เราสงสัยไงเออ นี่เขาก็มาถ่ายนะครับนี่ก็ถือว่าเขาต้องการรู้ อ่ะเรื่องราวต่างๆนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง ชาแนล ไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับ